กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะฮะมากับผลงานการเคลือบแก้วแล้วครับ แล้วก็คันนี้ special เล็กน้อยนะครับกับรถ Lexus RX 350D นะครับคันนี้ไม่ใช่เป็นปีรถที่ใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นรถที่ใช้งานมาแล้วประมาณ 7-8 ปีนะครับ กับสีที่มีความแข็งแรงมากนะครับ และสีของเขาเป็นสีดำแบบพิเศษด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรา วนมาดูจากจุดนี้ก่อน เราขอเปิดไฟสีเหลืองให้ท่านได้เห็นนะฮะว่ารถคันนี้นะครับ ถ้าเราเปิดไฟสีเหลืองเราจะเห็นที่ บริเวณที่ฝากระโปรงนะฮะ ว่าไม่มีรอยแล้ว ก่อนหน้านี้รอยจากการใช้งานจะมีรอบคันเลยนะฮะเพราะว่าสีดำด้วยแล้วก็อายุการใช้งานที่มีมา 7 ปี น่าจะเป็นสีเดิมกับเกือบทั้งคัน จะมีบางชิ้นที่ทำสีมาบ้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของบางรอยที่มีความลึกๆมากผมแจ้งไว้แล้วนะฮะว่า ในบางรอยเราก็จะไม่สามารถเอาออกได้ เช่นรอยขีดลึกๆอย่างนี้นะครับไม่รู้ว่าเห็นไหมในกล้องนะครับ จะมีรอยลึกๆบ้าง ซึ่งรอยพวกนี้นะครับ ถ้าเราออกหมดณวันนี้ในวันต่อไปที่กลับมา maintenance เนี่ยเราจะขัดเขาไม่ได้เลย ในส่วนของไฟหน้าไฟท้ายนะครับ เราดูไฟท้ายกันก่อนนะฮะเราขัดให้ใหม่นะครับ นี่ครับก็จะได้ออกมาอย่างที่ท่านเห็นนะตรงนี้นะครับ แล้วก็รถที่มีอายุการใช้งาน 7-8 ปีนะครับ ไม่เคยผ่านการขัดมาเลยไอ้พวกตามโลโก้นะมันจะมีคราบตะกัน อันนี้ออกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะให้ทำให้รถดูใหม่มากขึ้นอีกนะครับเนี่ย เช่นตรงนี้จะมีคราบตะกัน เต็มหมดเลยนะครับ ตรงนี้ออกหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นคำว่า RX เนี่ยทำให้รถดูใหม่ทันทีนะครับ กับผลงานตรงนี้รายละเอียดของการดูแลรถนะครับ ไม่ได้เพียงแค่การเคลือบแก้วจบนะครับ แต่ว่าก็ต้องดูด้วยรายละเอียดของคันนี้นะฮะสีกี่ปีแล้วรถรุ่นอะไรนะครับ การใช้งานแบบไหนมานะครับ แล้วก็ในการใช้งานครั้งต่อไปหรือว่าดูว่าลูกค้าเนี่ยจะต้องดูแลยังไงกับเรา อันนี้เราต้องให้ความรู้กับลูกค้า เพราะว่าอย่างนี้ผมเชื่อว่าลูกค้าอาจจะไม่มีเวลา